ในเมือง Chandigarh นะคะ
Yakult you want?
นี่เบอร์เกอร์ของเขานะคะ มีชาไทยด้วยทุกคน100แพงมากเลยนะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Shama and Maninder ค่ะ วันนี้ไปเมือง Chandigarh นะคะ ก็เลยจะถ่ายบรรยากาศที่เมือง Chandigarh มาให้ดูกันนะคะ ไปหาอาหารที่เป็นอาหารทิเบตหรือว่าอาหารไทยนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าเราจะไปเจออะไรนะคะ นี่ก็ยังไม่เคยไปนะคะ แล้วก็จะไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวไปถึงตลาดแล้วเราจะถ่ายทีสวัสดีค่ะ
Okay, let's go.
ถึงแล้วค่ะทุกคนตลาดที่ sector 15 นะคะ ที่ Chandigarh เนี่ยเขาจะแบ่งผังเมืองนะเรียกว่าเป็น sector นะคะ ก็ถ้าดูจากมุมด้านบนนะคะ จะเห็นว่า Chandigarh เนี่ยเขาจะถูกแบ่งเป็นลายตารางนะคะ จะมีตั้งแต่ sector 1 ถึง 47 ค่ะ ส่วนบริเวณที่เราอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือ sector 15 ค่ะ 24/7 นะคะ Wow, I can smell coffee.
Maybe they have
Hot dogs over there.
Money. Yakult ฮะ
Yakult you want?
Yeah.
Cold drink.
Yeah. Yeah. Huh?
You can take this one.
<laughs> And can I get it?
100.
No, I'm not taking it.
Ice box
เป็นมัคคานีเขาบอกว่ามันทำมาจากอันนี้เม็ดอะไรนะเม็ดบัว เม็ดบัวอบกรอบอะค่ะ
Let's have it. Ah, do you want to say?
We're gonna have this Yakult first.
Yeah, Yakult.
Then we will find what we're gonna eat.
Yeah. Let's see. Okay.
เราไปเดินดูก่อนนะคะว่าที่นี่เขามีอะไรบ้าง ดูพรีเซนเตอร์ที่นี่ค่ะอาชานี่เขาก็มีที่จอดรถเป็นสัดเป็นส่วนเป็นระเบียบดีนะคะ แล้วก็สะอาดมากเลยอะอันนี้เข้าสู่โซนตลาดแล้วนะคะ อันนี้เป็นข้าวโพด อันนี้เป็นร้านคูชาค่ะ เสื้อผ้าฤดูหนาวที่นี่ถูกมากเลยนะคะ เนี่ยตัวละ 150อ่ะ อันนี้อุ่นนะ โอ้นู่นทุกคนคะ ถ้าเกิดว่าซื้อเสื้อผ้าหน้าหนาวฤดูหนาวอะไรเงี้ย โอ้โหมาซื้อที่อินเดียนี่ถูกมาก นี่เรียกว่าพาโกรานะคะ ของทอด นี่มีร้านสักด้วยนะ
We कैसे starting now?
เคสโทรศัพท์นะคะ เขาบอกว่ามี100รูปีค่ะ ประมาณ50 บาท เดี๋ยวเราจะซื้อเคสใหม่นะคะ เพราะว่าอันนี้มันถือยากนิดนึง ถ้าเอาเป็นแบบซิลิโคนจะถือง่ายกว่าไง เอาอันไหนดี Which one?
This one is better. You want clear?
Something that's easy to grip.
This one is clear.
No, something that's easy to
All of them are easy. एक Samsung Note 8 ਦਾ ਹੀ ਮਿਲ ਸਕਦਾ ਹੈ।
มานินเดอร์บอกว่าอันนี้สวยเหรอ <laughs> เราไม่ชอบเอาสีชมพูได้ไหม ชมพูทอง This one how much?
ਕਿੰਨੇ ਦਾ?
โห
250.
มันไม่ใช่ 100 แก <laughs> Which one is 100? ฮะ No, which one is 100?
No, they don't have it.
You know?
No.
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวรอก่อน <laughs> ไปเราคิดว่ามัน100 250ประมาณ100 125 บาท จริงๆมันก็ถูกนะ แต่เรารู้สึกว่า แต่เรา แบบคาดหวัง
He said it's for
100
he said when we are
อ่า
See, all of them are Tibetan.
วันนี้มีไข่ด้วยนะคะทุกคนไข่เต็มเลย โอ้โห ทุกคนจะเห็นหน้าตาคนที่นี่จะหน้าคล้ายๆคนไทยนะคะ แต่ว่าเขาไม่ใช่คนไทยนะ เขาเป็นมาจากทิเบตนะ เห็นมานี่ด้วยใช่ไหม เขามาจาก ทิเบตกันนะคะ
And Bhutan.
แล้วก็ภูฏานนะคะ นี่อะไรอ่ะ boba tea ว้าว
Wanna try?
Yeah, sure, come. อันนี้ boba จริงไหมเอ่ย ทุกคนเขามีชาไข่มุกขายด้วย เราเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย เท่าไหร่หรอ นี่เหรอมีชาไทยด้วยทุกคน เอา French vanilla แล้วกัน เนี่ยทุกคนที่นี่เขาจะจ่ายใช้แบบว่า ATM นะคะ เป็น QR code ได้แล้ว เป็นใส่กระป๋องแบบนี้ค่ะ That's enough gas.
Look, I'm not looking in my. Shoe, slipper, sandal,
You like it?
It's okay.
เอ้ยอันนี้อะไรอ่ะทุกคน อันนี้คนเยอะมากเลยอ่ะ เนี่ย อะไรอ่ะ What do they sell here?
It's also a chai shop.
น่าจะเป็นร้านขายชาเหมือนกันนะคะ ชิมอันนี้กันก่อนนะ100แพงมากเลยนะ
Let's go. Now it's Chinese. Everything is Chinese. Now you have to.
มันก็อร่อยดีแฮะ อุ้ยเราถึงกินแล้ว นี่เขาว่าเป็นร้านอาหารจีนนะ แต่มันเป็นอาหารจีนแนวอินเดีย เดี๋ยวนะ วันนี้เป็นข้าวผัดนะคะ mushroom chili เป็นอาหารจีนสไตล์อินเดียนะคะทุกคนวันเนี้ย มาเดี๋ยวเราลองเดินไปข้างในดูก่อนว่ามีอะไรต่ออีกนะคะ นี่อะไรเอ่ย อันนี้เป็นโมโม่ โมโม่มันเหมือนกับขนมจีบนะทุกคน มันมีโมโม่ซะส่วนใหญ่
Tibetan food नहीं है? Tibetan food नहीं है?
เหมือนที่นั่งให้ด้วย ชามันก็คล้ายๆที่ไทยเหมือนกันนะ แต่ว่า มันก็ไม่เหมือนทีเดียว แต่ว่าไอตัว bubble tea อะ ไอตัวเขาเรียกว่าอะไรนะวิร้านไอติม ไอตัว pearl อะค่ะ มันรสชาติเหมือนไทยเลย โอ้ย ของกินเต็มเลย นี่ โอ้โห เฮ้ย ทุกคน เฮ้ย โคตรดีอ่ะ ดีมากอ่ะ <laughs> ดูดิ ว้าว ดูทุกคนดูข้างหลังนู่น ว้าว ดูดิ ว้าว ทุกคน เฮ้ยเขามีตลาดแบบนี้ด้วยเหรอเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย Which one you want?
You can sit here. Let's see.
You wanna eat here? ไป เดี๋ยวเรานั่งนี่แล้วกันนะคะ โอ้โหทุกคน คนเยอะมากแต่หน้าตาเขาไม่ใช่คนจีนนะ หาที่นั่งก่อนนะคะ มาดูเมนูกัน ร้านนี้ชื่อว่า King Chinese Bowl นี่นะคะ มีทั้งอาหารมังสวิรัติแล้วก็เป็นแบบเนื้อสัตว์นะคะ ส่วนใหญ่อาหารจีนที่นี่นะคะ มันก็จะเป็นแนว บะหมี่ข้าวผัด พวกโมโม่หรือพวกไอ้ขนมจีบนะคะ เนี่ยโมโม่เนี่ยนะคะ มันก็คล้ายๆขนมจีบอยู่นะคะ แล้วก็ ทุบก้าทุบป้าในเขาหมูทุบป้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกคล้ายๆก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวน้ำนะคะ เห็นไหมข้าวผัด อาหารทานเล่นอย่างนี้นะคะ ไก่ทอด แม้มีซุป แต่ chop suey นี่มันอะไรนะ ไม่รู้จัก What is chop suey?
Soya something.
อ๋อ
Chop soy.
Chop suey.
I don't know.
Chop suey means soya?
I don't know. Maybe it's a soup.
อ๋อไม่แน่ใจค่ะ ว้าว มีปลา มีไก่ย่าง ก็ประมาณนี้นะคะ อาหาร
Hello कर दो जी।
ค่ะทุกคน คนนี้เป็นลูกพี่ลูกน้องของ Maninder นะคะ ร้านเขาอยู่ตรงหัวมุมนี้พอดีเลยค่ะ
That's his shop. The yellow one.
คนได้นะคะ อันนี้เป็นโมโม่ไก่นะคะ ลองมาดูข้างในกันดีกว่า นี่เป็นโมโม่ไก่ แล้วก็มันจะมีซอสด้วยนะคะ นี่เขามีแบบว่าเครื่องปรุงเหมือนประเทศไทยเลย น่า
ਬਣ ਤਾਂ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਫਿਰ ਮੁੜ ਕੇ ਐਡਿਟ ਕਰਕੇ ਪਾਣੇ ਹੁੰਦੇ ਆ।
อันนี้มันซอสอะไรเดี๋ยวลองชิมก่อนนะคะ
ਉਹ ਇੰਨੇ ਪਾਣੇ ਦਾ ਦਿਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ।
น่าจะซอสพริกก็แบบ มันเหมือนซอสมะเขือเทศอร่อยดี
ਘਰੇ ਕੰਮ ਕਰਦੇ
อันนี้มากเลยซอสพริก
ਤੂੰ ਵੀ ਦੇਖ ਲੈ, ਕੋਈ ਦੁਕਾਨ ਦੁਕਾਨ ਕਰ ਲੈ। ਹੁਣ ਇੰਨਾ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਹੋ ਗਿਆ, ਹੁਣ ਕੀ ਕਰਨਾ ਹੈ?
ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ ਵੀਰੇ।
ਇੱਥੇ ਤਾਂ ਮਿਲਣੀ ਨਹੀਂ ਦੁਕਾਨ।
อันนี้มันเป็นเหมือนกับมายองเนสนะคะ
ਮਹਿੰਗੀ ਵੀ ਬਹੁਤ ਹੋਣੀ ਹੈ।
โอโช
ਬਹੁਤ ਕੰਮ ਖਰਾਬ ਹੈ।
นี่ทุกคนเป็นเนื้อไก่สับนะคะ
ਮੈਂ ਆਉਂਗਾ, ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਖਾਂਦਾ। ਅਸੀਂ ਖਾਂਦੇ ਆ ਤਾਂ ਫਿਰ ਜਿਵੇਂ
ਹੋਰ ਵੀ ਕੁਝ ਖਾਣਾ ਦੇਖ ਲੈ ਇੱਕ ਵਾਰੀ।
ก็ อร่อยดีนะ
ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ,
คนสินค้าทุกชิ้นเนี่ยมันจะมีราคา MRP นะคะ คือห้ามขายราคาเกิน MRP ได้
ਮੈਂ ਤਾਂ ਉਹ ਚਿਕਨ ਚੁਕਨ ਜਿਹਾ ਖਾ ਲੂੰਗਾ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ।
เนี่ย อันนี้ MRP 20 รูปีทุกคน น้ำขวดละ10 บาทขวดใหญ่มากเลยนะ
Chicken Manchurian ਨਾ।
Chicken Manchurian.
Wanna try?
Yeah. After you, you first.
ठीक है।
อร่อย มาเดี๋ยวเราจะลองชิมบ้างนะคะ
Your camera is okay. Now try.
ਕਿੰਨਾ ਲਗਾਇਆ ਰੇਟ?
हैं?
ਕਿੰਨਾ?
लिखा होगा, मेरा 280 लिखा है।
ਉਹ ਮੈਂ ਕਰਵਾ ਲੂੰਗਾ
ओ ना ना, कोई लोड़ ही नहीं है यार।
ਮੈਂ ਕਰਵਾ ਲੂੰਗਾ ਯਾਰ।
मैं मेरा टेंशन ले
ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ।
क्या कराना है मैं। ਇਹ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਸਸਤਾ ਪੈ ਗਿਆ ਸਾਨੂੰ।
อร่อยดีค่ะ
ਹੋਰ ਕਿਤੇ।
เหมือนไก่ทอดแล้วก็ใส่ซอสแดงอ่ะ อร่อยทุกคนกินกับข้าวนี่ใช้ได้เลยอ่ะ เท่าไหร่นะ เดี๋ยวดูราคาก่อนนะ อันนี้280นะคะ ประมาณ 140
ਧੁੰਦ ਬਹੁਤ ਪੈਂਦੀ ਹੈ ਸਾਰੇ ਰਸਤੇ ਵਿੱਚ।
140 บาทเนี่ยกิน
ਠੰਡ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ।
กับข้าวได้หลายคนอยู่นะคนนะ
ਅੱਛਾ।
ส่วนโมโม่ของเราประมาณ
ਅੱਛਾ, ਠੀਕ ਹੈ।
70 บาท
ਪਰ ਧੁੰਦ ਬਹੁਤ ਹੋਈ।
เดี๋ยวถามมานิเดอร์ก่อนนะคะว่าเมื่อกี้เราจ่ายไปเท่าไหร่ เท่าไหร่คะ 960 ประมาณ 450 บาทนะ
นอกจากอาหารแล้วนะคะที่ sector 15 นี้นะคะ ก็จะมีโซนไว้ให้ช้อปปิ้งนะคะ ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้าเครื่องประดับของใช้รองเท้ากระเป๋าค่ะ
นี่ก็เป็นร้านอาหาร โอ้ ร้านอาหารอินเดีย ร้านอาหารจีนเยอะเลยนะคะนี่
आ जाओ, बिरयानी खाना बैठो।
ค่ะเลย
बिरयानी खाना, चिकन खाना, रोटी, नान, पराठा है।
ค่ะ โซนนี้น่าจะเป็นอาหารอินเดียนะคะ บริยานีเนาะ เนี่ยไก่บริยานีทุกคน
मैं भी।
น่าจะหมดแล้วนะคะ I think this is the end of it. นี่อยากให้ดูนะคะ บ้านที่อินเดียนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวจะให้ดูบ้านนะคะที่นี่นะคะ ว่าค่อนข้างเป็นระเบียบแล้วก็สะอาดเหมือนกันนะคะ นี่ Can we go inside?
We can, you have time.
We can.
You have to walk a lot.
เนี่ย มันสะอาดนะ แล้วก็ไม่มีขยะเลยอะภาพที่ทุกคนเห็นนะคะ ที่ว่าเป็นสลัมเยอะๆมันก็มีค่ะ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ทุกส่วนของอินเดียนะคะ ก็ที่เขาดีๆก็มีเห็นไหมเห็นไหมเออ มันก็คล้ายๆที่ไทยนะคะดูสิเดี๋ยวเราไปตลาด Sector 22 กัน What do they have there?
You can see a small market just like Chatuchak.
จตุจักรว้าว เราจะเห็นจตุจักรของ Chandigarh นะคะ ไปค่ะ ทุกคนถึงแล้วนะคะ Sector 22 How much did you pay for parking?
14 rupees.
14
Yeah.
14เหรอ เฮ้ยทำไมค่าจอดรถ14 เองอะนี่ทุกคนมีอันนี้แหละ เห็นปะคะ อันนี้เป็นน้ำอ้อยคั้นสดนะคะ เดี๋ยวไปดูตลาด Sector 22 14 only อุ้ยทำไมค่าจอดรถ7 บาทอะถูกไปไหม
It's
ง่าย มีโปสเตอร์หนัง โอ้ กระเป๋า How much?
250 rupees.
250 โอ้ ประมาณ100กว่าบาทนิด ๆ เองค่ะ ข้าวนะคะ ชื่อว่า Shastri Market Shastri Market เย enter เป็นไง เบอร์เกอร์ นี่เบอร์เกอร์ของเขานะคะ มีเป็นแป้ง อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะแป้งมันฝรั่งทอด
1000. This one. Let's go enter from there. We will come later.
ไปดูข้างในตลาดข้างในกันนะคะ ไม่เอาค่ะนะให้ ย้อนแสงนิดนึงนะคะ แต่ไปถึงตรงโน้นน่าจะชัดอยู่ แต่ตอนนี้จะเป็นพวกแบบว่า เสื้อผ้าแบบฤดูหนาวนะคะ 450 200 กว่าบาทอ่ะ เนี่ยเป็นไง เออ ดีด้วยอ่ะ เนี่ย250 บาท คือราคารูปีทุกคนหารสองเป็นราคาไทยได้เลยนะคะ ประมาณนั้นนะคะ ดิ250เนี่ย สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ nice one ไปทุกคนไปดูข้างในต่อ อันนี้เป็นพวกต่างหูเครื่องสำอาง น้ำหอม เฮ้ย สวยจังเลย
ในตลาดนี้นะทุกคนส่วนใหญ่ก็จะเป็นเสื้อผ้าเครื่องประดับนะคะ ของแต่งบ้านนะคะ ก็คล้ายๆกับ Sector 15 นะคะ แต่ว่าที่นี่จะใหญ่กว่าค่ะ แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวที่มา Chandigarh ด้วยนะคะ ถามค่าเช่าเข้ามานะคะ เพราะว่าค่าเช่าเดือนนี้เป็นหมื่นเลยนะคะเนี่ย
มานี่
ਸੁਣੋਗੇ ਤਾਂ ਹੀ ਦੱਸੂਗਾ ਨਾ। ਹਾਂ, ਚਾਕਲੇਟ ਪਾਓ ਤੇ ਉੱਤੇ ਗੁਲਾਬ। ਕਿੰਨੇ ਵਜੇ ਟੋਟਲ?
ร้านโไอศกรีม ทุกคนคะแล้วก็จบ คลิปไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ กินไอติมแล้วก็ มันเป็นตลาดแล้วก็ เป็นของขายเป็นเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็น่าจะไม่ได้ซื้ออะไรแล้วแหละ ก็กินไอติมแล้วก็กลับแล้วนะคะ ตอนนี้ จะ4 โมงแล้วนะคะ เพราะว่ากลางคืนเนี่ยบางทีหมอกมันเยอะนะคะขับรถก็อันตรายนะคะ ถ้ามีโอกาสได้ไปไหนอีกจะถ่ายมาให้ดูอีกนะคะ วันนี้ก็สวัสดีแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนบาย
Just send next to it.